สวัสดีครับผมนะครับยินดีต้อนรับสู่ Mitsu Impression นะครับวันนี้นะครับวันนี้เรานำรถ Xpander ใหม่เข้าสู่บริการ เอ๊ะมีคนหลายคนถามนะครับว่าเอ๊ะทำไมต้องเอารถมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเปลี่ยนอะไรที่ศูนย์บริการ บางคนบอกว่าข้างนอกถูกกว่าอะไรการเปลี่ยนอะไหล่ข้างนอกนะครับที่เป็นอะไหล่ทดแทนหรืออะไหล่เทียบนะครับคุณภาพก็ดีประสิทธิภาพก็ดีและอายุการใช้งานต่างๆเนี่ยนะครับจะสู้อะไหล่แท้ไม่ได้นะครับแล้วยิ่งในศูนย์บริการของเรานะครับจะมีเรื่องของการรับประกันคุณภาพหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรหลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วซึ่งข้างนอกไม่มีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจนำรถเข้าศูนย์บริการดีกว่านะครับกรณีที่เกิดปัญหาอะไรต่างๆเราสามารถติดต่อประสานงานหรือทำเคลมได้ตลอดเวลา ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือที่เห็นบ่อยๆก็คือเรื่องผงผ้าเบรกที่เปลี่ยนเป็นของเทียมมามันก็จะมีปัญหาที่ตามมาเช่นระยะเบรกผิดนะครับเวลาเบรกมีเสียงดังนะครับแล้วก็จะทำให้อุปกรณ์อื่นชำรุดเร็วขึ้นอย่างเช่นจานเบรกคุณนำรถเข้าศูนย์บริการดีกว่านะฮะราคาไม่ต่างกันมากอะไรอื่นๆก็เช่นกันนะครับอย่างไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับกรองอากาศนะครับอันนี้มันจะส่งผลโดยตรงกับประสิทธิภาพของเครื่องยนต์อายุการสึกหรอของเครื่องยนต์นะครับเพราะกรองน้ำมันเครื่องที่ไม่ได้คุณภาพอายุการใช้งานน้อยกว่านะครับมันจะส่งผลทำให้การกรองฝุ่นหรือสิ่งสกปรกไม่ดีนะครับอายุการใช้งานไปนานๆเนี่ยจะทำให้เครื่องยนต์ชำรุดสึกหรอได้เร็วขึ้นกรองอากาศก็เช่นเดียวกันนะครับความถี่ในการกรองเนี่ยไม่ได้เนี่ยมันทำให้เครื่องยนต์สึกหรอได้เร็วขึ้นอันนี้เป็นจุดเล็กน้อยที่เราไม่ควรมองข้ามครับในส่วนนี้ เราจะมีการให้การปรึกษาเบื้องต้นว่าหลังจากใช้งานแล้วเจอปัญหาอะไรและแนะนำให้รถรีบกลับเข้ามาที่ศูนย์บริการดีกว่าครับ สิ่งที่มั่นใจครับมิตซูบิชิของเรานะครับหลังจากที่พนักงานเรารับพนักงานใหม่เข้ามาเราต้องมีการอบรม e-learning ให้จบภายในหนึ่งเดือนนะครับในนี้จะประกอบไปด้วยการเช็คระยะความรู้ผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆอีกมากมายประมาณ สิบห้าถึงสิบหก วิชานะครับเพราะฉะนั้นช่างที่จะทำรถกับลูกค้าได้ต้องผ่านการอบรมก่อนแน่นอนครับแล้วก็เรื่องคุณภาพเรื่องฝีมือเรื่องของการรับประกันคุณภาพนะครับเรารับประกันได้ว่าเครื่องมือเครื่องไม้ที่เรามีเนี่ยทันสมัยที่สุดแน่นอนครับมั่นใจว่าเข้ามาที่มิตซูแล้วไม่ผิดหวังครับมีอะไรรับใช้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเรามีพนักงานรับรถมีลูกค้าสัมพันธ์นะครับแล้วก็มีบอร์ดนัดหมายแล้วพบกันใหม่นะครับมีอะไรรับใช้ก็ติดต่อเข้ามานะครับขอบคุณครับ